ตัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เห็นป่ะ เนี่ย อันนี้ก็ทิ้งไส้แท่งสีแดง นี่ อันนี้ก็ engulfing เหมือนกันนะครับ เนี่ย ถ้าเราเลือกเล่นฝั่งเทรนเนี่ย เราจะมีโอกาสชนะมากกว่าเล่นตัว engulfing ฝั่งสวนเทรนนะครับ อย่างเนี้ยมันเป็นเทรนขึ้นใช่ป่ะ แต่ถ้าเราไปเลือกเล่นฝั่ง engulfing ที่มันผิดทางเนี่ย โอกาสที่มันจะได้กำไรเนี่ย มันจะน้อยน้อยกว่านะ ก็คืออย่างนี้ตรงนี้ใช่ไหมเป็น bullish engulfing เราเปิด buy แล้ว SL แล้ววาง stop loss เราจะวางได้สูงกว่า สัดส่วนของการทำกำไรเมื่อเทียบกับการขาดทุนเนี่ย คือเราจะเรียกกันว่า RR นะครับถ้าเราเล่นตามเทรนเนี่ย มันจะมีโอกาสได้กำไรเยอะกว่าเมื่อเทียบกับจุดที่เรายอมแพ้นะครับเราก็ประมาณนี้เห็นไหมในตลาดเนี่ยมันมี engulfing เยอะมาก ซึ่งเป็นแท่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับ เพราะว่ามันหาจังหวะเทรดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครจะเอาไป scalping เทรดสั้นหรือเทรดยาวได้หมดเลยนะครับ ขอแค่เมื่อเรียนไปเนี่ยเอาไปทดลองใช้แล้วก็สามารถเอาไปเสริมกับเทคนิคอื่นได้นะครับ